สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับช่อง PYB Finland
Channel
PYB Finland
<laughs>
เอา
เอาไปดูแม่เอาไปดู
อย่างหัวแห้งแม่ข้อสิฮัก
เออ
PYB Finland
Channel
โอ้ยหัวแห้งมาได้พี่น้องกระดูกแล้วจะเคลื่อน แล้วก็ลิฟจะเคลื่อนยันคอ คลิปนี้ก็มาถ่ายกับลูกชายแล้วก็ลูกพาย
หมูเธอน้ำลายเธอบอกของฉันพี่
อืม บิด บิ๊กเป็นยังมันน้ำลายก็ฟงดูแท้
ผมมีผมมีอันนี้ผมมีกระบัง ตึงไม่ค่อยดี
พยาน
คลิปนี้
ว่ามันหนาวไงปากมันเลยแข็งมันมันเดี๋ยวมันบอกมันอาปากเพราะนี่
ฉันปากแข็งนี่ตอนนี้
น้ำลายน้ำลาย
อยู่นี่มันล่มเด้
ฉันน่ะปากแข็งนี่สิอันอันนี้เขียว โอเค อันนี้เราถ่ายบนเขา
วันนี้ก็เราก็ Welcome to Thailand คุณย่าโนของน้องนาริตะนะคะ
ภาษาฟินแลนด์ก็จะบอกว่า terveisiä เตอเออประมาณ
ฮะ
terveisiä
Tervetuloa
Tervetuloa
เนี่ย
Tervetuloa
เตวเรตุรัว
Tervetuloa เตร
ถูกป่ะเนี่ย
Tervetuloa
Tervetuloa
เตวเรตุรัว
มันตะวันเหลยิงตัวนี้
อู้จะเป็นบอกอย่างภาษาอันนี้
Tervetuloa
เตเตระเวตุรัว
ไม่รัวตุลัว
ตุลัว
ลัว
ลัว
เตะมันโหลดบางสิ
โอเค คุณแม่ก็บินมาคนเดียวนะครับผมแล้วก็
มาหลายคนอยู่ทั้งเครื่องนั่น
ไม่หมายถึงว่าเฉพาะแม่คนอื่นเขาเป็น
อ๋อเหรอ
เรียนมุก
ใคร เลนมุก
พามพามพาม
อันนี้มุกใช่ไหมคะนึกว่าเปลี่ยนบอกหอยสัง คุณแม่ก็บินมาบินมาสิบกว่าชั่วโมงก็เกือบจะสามปีแล้วที่คุณแม่ไม่ได้มาคือนาริตะก็คือไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งแต่เกิด
นี่จะวิดีโอข้อกัน
แมนตั้งแต่ตอนท้องตอนเกิดก็คือไม่ได้เห็นกันเลยวันนี้ก็คือตัดสินใจมาเพราะอะไรให้คุณแม่พูด
อืม เพราะว่า
ป้าคือดีแท้เหตุผลแม่เนี่ยสุดเมื่อเลย
โอ้ยังไม่ตอบ
โอ้
ผมบอกเลย
ย
เลย ผมตายโอ้ตัดได้
บอกท่านตาย
ตัดได้ใช่ไหม
ไม่ตัดเอาไปเลย
เออโอเค
เออเอา
จ้าที่ตัดสินใจมากก็คือว่าสองสามปีเนาะช่วงที่ว่าโควิดโควิดแล้วก็นาริตาก็ คลอดก็บ่ได้มาตอนแรกว่าจะมาแล้วที่เป็นโควิด มาที่นี่ก็เลยตัดสินใจมาเพราะว่าหยัง ประเทศมันไม่เปิดง่ายหรอกบังเอิญมันเปิดเดือนพฤศจิกายนแล้วตัวเองก็บ่สำบายนำกะว่าเออเพราะว่าหยังเจ้าของบ่สำบายนี่คือว่า มันต้องรอผ่าตัดก็เลยคิดว่าเออมาหาหลานดีกว่าจั่งซี้นะแล้วก็อย่ามาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะบ่ได้เห็นกันโดนแล้วบ่เคยบ่เคยคิดว่าสิบ่มาแต่ว่ามันถ้าโควิดถ้าหายมันก็บ่หายเลยตัดสินใจมาจะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานอืม
เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ว่าพิธีรีตองอะไรแบบสุขอันนั้นแม่หาแม่เทพแล้วก็คือไม่ได้มาเพราะว่ามันก็หนึ่งโค
อืม
แม่
วิดหนึ่งแล้วก็มันจอจัดแล้วก็อย่างมัน
แม่มาตั้งแต่อันอันกฐินปีพุ่น
มันจ่อหลายๆอย่าง
กลับมาเดียวนะ
แต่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 ก็รู้เรื่องทุกอย่างเนาะไม่ใช่ไม่รู้
อืมเจ้าเดียว
รู้ทุกอย่าง
เรื่องเออเรื่องมั่นเรื่องอะไรที่อะไรลูกก็โทรหาได้เรื่องมันนะโทรหาว่าแม่พรุ่งนี้นะเวลาเท่านี้จะไปมั่นแพรวพราวนะ เอาเอาสินสอดน่ะคือคือของมันน่ะเป็นทองและเงินสดน่ะโทรคุยกันคือคือจะหมั้นมื้ออื่นนี่โทรคุยกันก็เอามาอ้างมาหยังบ่แม่นว่าแม่ไม่รู้เรื่องแม่รู้เรื่องแม่ก็ว่าเออบัดดีแล้วเฮ็ดจังซั่นน่ะบิ๊กก็ยังได้บอกเลยว่าแม่แพ้วกับครอบครัวเขาดีบิ๊กนั่นให้เกียรติแพ้วบิ๊กฮักแพ้วอันนี้อันนี้บิ๊กเว้าอีหลีอันแบบบ่ได้มาแบบว่าเว้าอันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
อุ๊ย อุ๊ย ซึ้งเด้นี่ซึ้งเด้นี่
บิ๊ก บิ๊กให้เกียรติแพรวและครอบครัวคือคือเขาให้บิ๊กมามากกว่านี้ที่แบบว่าเขาซอยเหลือหมายถึงว่าเขาเอ็นดูนู่นนี่นั่นนี่สินะ
จ้ะ
คือให้เกียรติเข้าใจไหมให้เกียรติพ่อกับแม่และครอบครัวแพรวสินะก็บอกว่าแม่นมาบอกนะบิ๊กเนาะ
ค่ะ
อืม
แม่ยังได้เว้าหยอกอยู่นะว่าโอ๊ยยามใดผัวกูสิหมั้นจังซี่นะข่อยเว้ากับลูกข่อยจังซี่อีหลี
อืม <laughs>
อืม แต่ว่าบ่มีฟังบ่มีญาติฝ่ายชายก็คือว่าไม่มีทั้งญาติพ่อญาติแม่น่ะไปเพราะว่าด้วยเหตุผลมันกระทันหันเขางานหลายทั้งแม่ข่อยก็ไปยากพ่อก็ไปยากย่าก็บ่ค่อยสำบาย
ใช่ ตอนนั้นล้มแล้วล้มป่วยแล้ว
เออก็เลยแบบว่าทำคือเอาฤกษ์เอายามอะนะกระทันหันเนาะ
แล้ววันนั้นน่ะคือเป็นวันที่แบบว่าแค่เข้าว่าเอามันดีมาเท่านี้แหละมันดีนี่นี่เอาเลยอาทิตย์
เพราะว่างาน
เออ
อีกสามสี่มือนี่แหละ
หลายอีหลีมื้อนั้นงานหลาย
ตามเลิกแต่แมนงาน
มันงานเยอะแล้วบอกว่านะ
มันตอนเช้าแล้วก็ไปงานต่อใช่ไหม
แม่นจ้ะแม่
เพื่อนหามือมาว่ามือนี่ดีวะโอเคเอาเลยอีกสองมือมากับแมนหลุดนี่สิแหม่
เออ แมนมันก็งานหลาย
กลับไปเซ็ตอุบลมากกลับไปซื้อเรามากกับมาหลุดนี่สิแหม่
อืม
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 งานหลายคันสิขี่รถไปรับกันอยู่อุดรมาสิมันก็มันก็สิกลายเลิกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นแม่เลาหามื้อให้มื้อนี้จั่งซี้นะ
แม่นเพิ่นหาเรื่องหายามมาแล้วก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็ไปงานต่อแม่นบ่
แม่น
อืม
อืม
มื้อนี้ก็ดีใจได้เห็นหลานโอ๊ยตายแล้ว
ร้านยาดปะล่ะ
ตอนแรกหลานหลานก็เฮ็ดบ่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 เบิ่ง
เราก็ตื่นพร้อม
เขาไม่เคยเห็นด้วยแหละเออแล้วเพิ่งตื่น
ไม่เห็น ข่อยก็เลยอุ้มแล้วก็บอกนี่นะมุมหมูแล้วบอกไปบอกแบบว่าเออนี่นี่นี่ขยับไปขยับไปเรื่อยๆก็ยกไปดันใส่กับหายอุ้มเลย
ว่าภาษาฟิน อืม
อืม
แต่ว่าก็งึด
ก็ดีใจ
ต้องต้องต้องบอกใครว่าเป็นใครอยู่ดีจะแม่มามาก็คือต้องบอกนี่เป็นนี่นะเป็นนี่แบบนี้นะประมาณนี้แต่อาจจะไม่ฟังรู้เรื่องแต่ว่าอาจจะรู้สึกได้
ต้องพูดเขาไม่เข้าใจแต่ต้องพูดอืม
แต่ว่านาริตานี่บ่ให้ผู้ใดอุ้มง่ายๆเดะแม่
จริงๆนะ ไม่
แม่นบ่
บ่ให้ไผอุ้มง่ายๆยิ่งนอนเราก็ตื่นแบบนี้แฮ่งยิ่งแบบบ่เอาไผเลยแต่ว่านี่ให้แม่อุ้มงึดอยู่
ขนาดขนาด อืม อืม
อืม
จริงนะครับผม
วันนี้ก็ก็คุณคุณแม่มาแพ้วก็บิ๊กก็ว่าแม่สิมาเทื่อบ่เชื่อเดะสิมาอีหลีอยู่บ่แล้วคือจั่งบอกหลายเทื่อแล้วสิมาแล้วบ่มาจักเทื่อ
ใครคอมเมนต์
คือ
แต่ว่าก็คือกะทันหันแท้คือสิคือสิคิดจั่งใดอยู่คือสิว่ามากคือปุ๊บปั๊บโลดจั่งซี้นะ
กะทันหันเพราะคิดว่าเจ้าของจะกลับไปพาย่านเป็นย่านเป็นย่านตายก่อนนี่สินะย่านบ่ได้เห็นหลานนะว่าไงซะ
เอาตรงๆย้านสมมุติว่าย้านไปผ่าแล้วย้านตายแล้วบ่ได้มาหาแม่มาหาหลาน
เออ แม่นจริงๆจริงๆไม่ได้ตั้งใจมาวางแผนมาผ่าที่ไทยคือเจ้าของนี่มันท่าโดนมาหาลูกจะมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานมาเบิ่งความสำเร็จของลูกเรื่องของเรื่องน่ะแล้วมันมาเป็นจังซี่บัดนี้เอามาเป็นกระทันหันข่อยบ่ได้อยากพาอยู่นี่ข่อยอยากพาอยู่ฟินแลนด์แต่มันท่าหลายเดือนมันก็เลยเป็นจังซี่ก็เลยต้องตามนี่แหละอืม เอา
แล้วแล้วแล้วอยู่ฟินแลนด์นะแม่รู้ถามว่าอยู่ฟินแลนด์เนี่ยเขาสวัสดิการเขาก็ดูแลเขาฟรีเลยเบิดเลยเลยบ่
เขา เขาดูแลฟรีทุกอย่าง มันมีรายจ่าย
อืม
แต่ว่ารัฐ
ฟรีแล้วก็ดีทุกอย่างแหละแต่ว่าหนึ่ง
มันรอ
ขั้นตอน
ขั้นตอนมันเยอะ
ตอนมันเยอะ
เขาบอกเขาบอกว่าคุณแม่จะมีการผ่าแม่เป็นอะไรบ้างอ่ะหนุ่ม
อืม
เพื่อนเป็นก็ข้ออะไรนะ กระดูกสันหลังเปลี่ยนก่อน
หมอน หมอนรอง
หมอนรองกระดูกเสื่อม
หมอนรองคอ
หมอนหมอนรองคอกระดูกตรงเนี้ยเสื่อมแบบมันมีปัญหาแ
อืม
อืม
ล้วก็กระดูกทับเส้น
อืม
ก็เลยทำให้แบบว่ามีอาการชามือ
ชามือแล้วก็ปวด
ชาขาบางทีก็ลุกไม่ขึ้นแบบลุกแล้วก็จังงั่งยังสิแบบว่าชาขึ้นซีกก็มีบางทีอารมณ์นั้นแบบ
อืม
อืม
เหมือนจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์แบบ feel feel นั้น
มาแมนที่ที่ฟินแลนด์ก็ เอ็ม ไอ ที เอ็ม อาร์ ไอเรียบร้อยที่นี่ก็ทำอยู่นี่ก็เฮ็ดคอยก็บอก
เออ แมน
อืม
คอยก็บอกเขาเด้ มันก็เลยง่ายเขาก็เลยว่าอ้าวมันเหมือนแพทย์แพทย์สองประเทศพูดเหมือนกันเลย
อันนี้ก็ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนของการดูแลของคุณหมอของแพทย์เนาะว่าต่อไปเขาสิรักษาแบบใด
ใช่แต่ว่าก็ในใจคนเป็นลูกคืออยากให้มารักษาที่เมืองไทยว่า
อ่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับ
แมน
หนึ่งภาษาไทยสองมีอะไรมาก็ยังอันนี้ได้ใช่ไหมล่ะ
ลูกเต้าก็สิได้ดูแลได้
ญาติพี่น้องก็อยู่
เออญาติ
อืม
นี่
พี่น้องสามมันก็เออคือมันอยู่ตรงนี้คืออะไรมันก็คือสบายใจหมด
อืม
เนาะพ่อแม่แม่ยายนวลคุณยายนวลก็อยู่นี่หรือว่าอะไรก็อยู่นี่หมดแต่อยู่ต่างประเทศนี่ไม่มีใครเด้เพราะว่า
อืม แต่ อ่า
บ่ช่วยเหลือตัวเอง
สามีก็คือกับสามีอะไรแต่ว่ากับ
มันก็เหตุการณ์เฮ็ดงานฝรั่งก็บ่ค่อยได้มาแบบว่ามานั่งเฝ้ากันน่ะแหมพี่น้อง
เนาะนั่นแหละ บ้านเพื่อนบ้านเขา
บ่เขาบ่ได้เฝ้า
อืม
อืม
กัน
แล้ววันนี้ก็ได้เจอหลานแล้วแต่ต่อไปก็คือไปขอยายนวลนี่นะให้ได้ป่ะนี่คุณยาคุณยานวลให้ได้ป่ะเด้อเบิ่งเด้อ
ยายนวลให้อันนั้นอันนั้นตัวให้อันนั้น
ยายนวดให้
อ๋อ
ของแท้บ่ต้องบ่ต้องเป็นอย่างนั้นเห็นบอกแค่ซื้อให้แล้วอันนั้น
เออ
แล้วคอย
คนแฮงเอิ้นหยังก็นกน้อยติ
นกน้อย
อืมเพิ่นเอิ้นลูกสาวเพิ่นนกน้อย
น้อย น้อยอุไรพร
อืม
อะไรบ่
นั่นแหละ
ค่ะพี่น้องก็ได้มาเห็นคือจังมื้อนี้บรรยากาศพี่น้องก็เห็นลงคลิปไปพี่น้องก็คอมเมนต์พี่น้องก็ดีใจแล้วก็
น้ำตาไหล
แม่น
แบบว่าเป็นภาพที่แบบอบอุ่นจังซี่นะพี่น้องเห็น
น้ำตาไหลเห็นคุณแม่ร้องไห้ ก็
ครอบครัวอะนะ
คุณแม่มามามาตั้งแต่สมัยแบบยังไม่ได้เปิดตัว
แม่
สมัยนั้นก็ยังเป็นแบบมาลองมายังมาลำมากอ่ย
แม น
แอบแอบ
แอบหนึ่งแล้วก็มาลำมากอยก็คือไม่ได้คิดว่าจะมาถึงวันนี้ถูกไหมอาจจะคิดว่า
ไม่อืม
อ๋ออาจจะเป็นวัยรุ่นอาจจะเป็นช่วงอาขณะไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบครอบครัวถึงทุกวันนี้
ไม่เคยคิดเลยอืม
ตั้งหลักตั้งฐานสร้างอาชีพอยู่ด้วยกันร่วมมือจับมือกันแบบนี้
อืม
นั่นปะล่ะ
แต่ว่าก็มีตั้งแต่บอกให้เพิ่นฟังอยู่ว่าแม่สิเอาลูกเด้เอาโลดคันมันบ่เอานั่นปามันทิ่ม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าให้เฮาเนี่ยปาลูกชายเพิ่น
พูดในสไตล์ของเขา
อืม
ทิ่มถ้าบ่เอาเพราะว่าอันเขาอายุหลายแล้วจังซั่นจังซี่เขาก็อยากได้มีลูกมีเต้าตัว
อืม ตอนแรกนางก็พูดนะ
สินะ
ระวังอันเขาสิบ่ต้มตีบีเขาสิบ่มันตัวตีระวังเขาหล่อได้ยังเจ้าของเป็นเด็กน้อยใช่ไหมล่ะก็พูดอยู่ดีนั่งก็ว่า
บ่แม่นแล้วมันเขาหล่อเสื่องเด้อ
เออ ระวังเขาหลอกเขาตัวว่า กลัวเขาแบบโกหกกลัวว่าลูกชายตัวเองมาจากคือกลัวว่า
แม่น
คือว่ามาจากเมืองนอกก็แบบไปอยู่เมืองนอกหลายปีใช่ไหมล่ะสามปีสมมติอ่ะแล้วแบบว่าไม่ได้เจออะไรเราอยู่ดีกลับเมืองไทยมามาเจอคนหลอกล่อถ้าไปเจอคนไม่ดีก็คือไม่ดีหรือ่ว่าอาจจะหลอกลวงหรืออาจจะแบบทำให้เสียใจและเป็นเสียเสียไปสินะ
ถูกอืม แม น เออ เออแม่นเพราะว่า
ใจแตกไป
เราบ่เคยมีแฟนเนาะอุ้ย
แพ้วก็ระระดับนี้เอาแพ้ระดับนี้แล้วอยู่ดีมา
อืม
คบบิ๊กเอ้ามันก็เป็นแปลกๆอยู่เดะ
อืม
แปลกๆอยู่นะก็
แปลกกันบ่
แต่
ย้านเขามา
ไม่หรอกคนเขามองภายนอกเขาบ่ได้รู้จักนิสัยใจคอบ่ได้รู้จักว่าในการดำรงชีวิตเฮาเนี่ยอยู่แบบใดกินจั่งใดแต่ว่าอันก็คือแม่ก็สิแม่ก็สิคือคนอื่นที่มองเขามาว่าเขาเป็นแพรวพราวเขาเป็นศิลปินจังซี่นะก็สิมองว่าเฮานี่ก็เออ กัดเมื่ออยู่จุดนี้แล้วแล้วแล้วบิ๊กเป็นไผแล้วแพ้เป็นหยังคือสิแล้วเขาสิมาเอาลูกชายกูอยู่ติจังซี่น
อ่า
แม่นคิด
ะ
คิดจั่งซี้อีหลีคิดตอนนั้นน่ะ
คิดแบบนี้
แบบว่าย้านแบบว่าต้มแล้วบัดนี้บิ๊กสิเสียเส้นไปมาอ้าว
เออ
งานไปต่อไม่ได้แม่นบ่เอ้า
เออ อะไรคืออนาคตก็จะไปที่แดนเป็นห่วง
แม่นไปทั่วทิศทั่วแดนน่ะ
ก็มีประมาณนี้แบบเราว่าเขาหล่อด้วยมีชูพูดมาบ้างๆอยู่ในความเป็นห่วงของคุณแม่อะไรประมาณนี้
แล้วเป็นไดบัดแม่ซุมื้อนี้
ทุกวันนี้เป็นไง
ก็
แม่ไปอยู่แม่อยู่ฟินแลนด์แม่แบบพ่อเห็นอันนั้นอันนี้
บ้าง เอา
ก็
ลูก
ถามความรู้สึกที่ว่า
ลูก
ตอนลูกกลับมาไทยเมืองไทยใหม่มันความรู้สึกยังไงแบบว่าอุ้ยแบบ
อืมอืม
ยูซื้อเขาไปอะไรแบบนี้ไปอาราเรียวสินะ ความรู้สึกยังไง แบบว่าเป็นห่วงเรื่องของอะไรบ้างอันนี้ถามความเก่าเลย
บ่ บ่ตอนที่มาจากพุ่นบ่
ใหม่ๆเลยแบบบินมาใหม่ๆเลย
ไม่ไม่ ก็ก็ <coughs> คิดว่าบิ๊กเอาตัวรอดได้เพราะว่าเขาเป็นคนวางแผนเอาตรงๆ
อืม
บิ๊กเป็นผู้ชายเด็กผู้ชายที่วางแผนชีวิตจะไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาเป็นคน โตกว่าวัยของเขาเขาเป็นคนที่แบบว่าก็บ่ได้คิดหลายเพราะบิ๊กเอาตัวรอดได้ เชื่อว่าสิ่งนี้แล้วก็มีคนฮักบิ๊กหลายมีคนสนับสนุนบิ๊กหลายแต่เรื่อง <coughs> เรื่องของแพรวน่ะ บ่
ห่วง
ห่วงเพราะหยังย้านแพรวหลอกว่าไงซะบ่แม่นย้านบิ๊กไปหลอกแพรวเดะ
อืม
จ้า
เพราะแพรวเขาอยู่ระดับใดแล้วเอ้ามันเป็นไปบ่ได้คือบ่ได้ห้ามแต่ว่าย้านว่าแพรวน่ะมาหลอกก็คือเหมือนดาราคนอื่นนักร้องคนอื่นที่อยู่ในวงการแล้ว
ที่มีข่าวมีข่าวว่าเออ
เออคบเออแล้วก็ทิ้งแบบว่าสนุกสนุกจังซี้นะแม่น
อ๋อคบคบเลิกเลิกกันไปอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าทุกมื้อนี่ข้อยดีใจข้อยดีใจเพราะหยัง ลูกเขามาถึงจุดนี้ได้มีครอบครัวมีภรรยาที่ดีภรรยาอาจจะยังไม่ได้แต่งงานอนาคตก็คือเขาคงจะแต่งหรือว่าอิหยังเนาะกับผัวเมียกันน่ะเนาะ แล้วเขาทำมาหากินนำกันน่ะ มันมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ข้อยก็ถามเจ้าของว่า ป๊าดบิ๊กมาถึงขนาดนี้เลยบ่บ่แม่นแต่ข้อยเดะหมู่ข้อยหลายๆคนนี่เขาถามยาย ป๊าดลูกเจ้าคือไปได้ไกลขนาดนี้แบบชื่นชมเป็นเด็กน้อยที่แบบว่าช่วยเหลือครอบครัว ทั้งลูกเมียเก่าพอทั้งลูกอัน
ป้าลูกยัง
ลูกลูกป้าทั้งลูกผัวฝรั่งของแม่ทั้งญาติญาติรวมมิตรคือทุกคนเขาบอกว่าเด็กน้อยส่ำนี้เฮ็ดได้จั่งใดทำได้ยังไง มันก็มีส่วนหนึ่งก็คือบิ๊กเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนพยายามสองมีเมียที่ดี เกี่ยวนะเกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะผัวเมียภรรยาครอบครัวเนี่ยเกี่ยวนะ ถ้า ถ้าผัวดีเมียบ่เอานำเมียไม่ชอบกูกูมึงเอาลูกเอาหลานมาเกินไปไหมอ่ามึงสิบ่หยัง
มึงสิไปซอยมันเฮ็ดหยังว่าซั่นเสีย
อีหยังเขามาหาผลประโยชน์บ่
อืม อืม
บังเอิญว่าเขาสองคน เขาศีลเสมอกันมันก็เลยเจริญก้าวหน้ามันก็เลยไปต่อได้จังซี้นะถึงจะเกิดปัญหาว่าดราม่าหลายๆอย่างทั้งอีหยังเรื่องอายุ อ่าเป็นหยังคือเอารุ่นนี้รุ่นนี้แล้วก็เรื่องหลายๆอย่างถึง
อืม ยังกระเทยแน่ว่าเป็นนั่นนี่แน่
เออเขา แม่นเป็นกระเทยแน่โดนอีหยังแน่เขาเชื่อใจกันและกันและมั่นใจว่าชีวิตเขาจะไปต่อยังไงเขาถึงอยู่นำกันได้ ปัญหามีแน่นอน งานน่ะคอมมงคอมเมนต์มาแพ้วมันก็ต้องสู้แพ้วอยู่วงการนี่มาก่อน
ค่ะ
ทุก
มัน
ปัญหามีทุกอย่าง
อืม
จนจน
แต่มันอยู่ที่สองคน
แม่น
มัน
จบจบอยู่แค่สองคนแค่นั้น
ขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะว่าเราเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัว คนอื่นไม่ได้มาแบบ อันนี้กับเราคือเฮาเข้าใจกันเฮาหู
ใช่ ก็เหมือนที่แม่บอกนะว่าที่เขาว่าเออได้ไปไกลแค่นั้นทุกคนในฟินแลนด์ที่เป็นที่เขารู้จักนะเขาจะรู้จักเลยเพราะเพราะว่าตะกี้นั่นพยาบาลฟินแลนด์มีคนเดียวแล้วก็เฮ็ดคลิปบ้าๆบอๆในฟินแลนด์
เออเออ
แทรกไปแทรกมาคนก็เห็นหมดแหละเขาก็รู้ว่าเด็กน้อยคนนี้ทำอะไรบ้างเขาก็เห็นตลอด
แต่ก็สามปีเลยก็ตั้งแต่กลับมาสามปีก็ถือว่าในความรู้สึกที่เราเป็นเป็นแฟนเขาเนาะเฮาเฮากับมีความรู้สึก
เห็นตลอด
ชื่นชมเขา ชื่นชมเขาในใจว่า อ่า เด็กซ้ำนี่อายุซ้ำนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาระยะเวลาแค่สามปี ที่เขามาหนึ่งเขาต้องมาต่อสู้กับอีหยังแน่ อ่า แล้วก็ อ่า ต้องมาดูแลผู้ใดแม่แน่คือแม่ว่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้คือว่ามันอยู่จุดนี้จากที่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าปรึกษาแพทย์ทุกอย่างแม้แต่ว่าจะเฮ็ดแบรนด์สินค้าแพทย์ก็พยายามว่าเธอมันลงทุนเด้ เธออย่าฝ่าวซะ นั่นน่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฟัง เพิ่นก็จะเฮ็ดฉันสิเฮ็ดฉันต้องเฮ็ดแต่เธอก็ยังเฮ็ดของเธอ ฉันก็สิเฮ็ดของฉัน
อืม
คือเขาไม่ยอมที่จะเสียเปรียบเราในเรื่องของการทำมาหากิน เรื่องของการหาเงินหาคำเขาจะไม่ยอมเสียเปรียบ
คือเธอทำได้ฉันได้เราช่วยกันหา
ใช่ ฉันบ่บ่อยากให้คนมามองฉันว่าฉันเป็นนิดหน่อยแล้วมาหากอเธอหน่อยนั่นน่าจะคิดแบบนี้แพ้หูดีว่า
อืม
เขาคิดแบบนี้ แล้ว มื้อนี้เขาเติบโตมากับการตัดสินใจของเขาที่เขาจะเฮ็ดแบรนด์สินค้าตัวนี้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  เขามีเงินเก็บเพราะการขายของของเขา เออ แล้วการ YouTube แล้วก็การเฮ็ดคลิปแล้วก็การรับรีวิวอะไรต่างๆนานา และ แพ้ผ้าเฮ็ดหมอลำก็เฮ็ดไปผ้าลองหยังก็ลองไปเธอนั่นนี่สิก็เฮ็ดนำทุกอย่างคือเขาบ่เคยขัด และเขาพยายามที่จะออกแนวความคิดช่วยช่วยเราด้วยซ้ำในเรื่องของการแสดงจังซี่นะ
เดินคู่กันไป
ค่ะ
เออคิดสร้างสรรค์หยังเนาะบ่แม่นผัวเมียบางคนขัดกันอันนี้มีหยังก็ต้องคุยกันเนาะเฮ็ดอิหยังเป็นเด็กน้อยสองคนนี่คือว่าคนแบบคนเยินยอมมากคนสรรเสริญมากคือเขาแบบชื่นชมนะว่า บิ๊กกับแพ้วปาดยายยายนกเจ้าคือบุญเจ้าหลายเบิ่งดูลูกเจ้ากับลูกสะใภ้อายุส่ำนี้คือไปไกลได้ขนาดนี้แบบธุรกิจเอาอีหลีเด้อบิ๊กคนหลายคนที่แบบเขาว่า เขาแบบว่าสะออนน่ะว่าง่ายซะเอ้าเด็กน้อยส่ำนี้มีบ้านมีเรือนมีซานมีรถน่ะ
จากเด็กน้อยอัน จากเด็กน้อยอันคอยรอเขาก็สิเป็นบ่าวแบ้งขึ้นมา
จากอดีตเอาให้คุณแม่ให้คุณแม่พูดถึง
<laughs> มาเอาเมียจ่อยนะได้ลูก
ในมุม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 ของคุณแม่บ้างแบบว่าเป็นไงบ้างลูกชายในในระยะที่แบบเติบโตขึ้นมาใน
อ๋อ
ห่วงโซ่อาหาร
อ๋อในในใน
<laughs> ส่งอาหาร
อืม
ก็คือเริ่มต้นของในมุมอันนี้คุณแม่ไม่เคยพูดนะ
อืม
มุมของคุณแม่คือเป็นยังไงแบบตั้งแต่เริ่มทำเห็นความเขาทำอะไรของเขาแบบคือเขาทำ
ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube เพราะทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เขาเริ่มจากการทำโซเชียล
อืม เริ่ม เริ่มเริ่มจากเริ่มจากเริ่มจากทำเฟซเฟซบุ๊กกันเนาะเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กแม่ก็เป็นคนเล่นเฟซบุ๊กบ่เป็น
อืม
ก็ได้โทรแม่ฝาก iPhone มาเนาะตอนตอนมา <coughs>
ใช่ ซื้อ iPhone หกบอก
ไอโฟนตัวนั้นก็แพงนะรุ่นนี้ก็บ่ได้มีซื้อกันเด้
ล่อลูกไปหาอยู่ฟินแลนด์
รอลูกไป
เออ
<laughs> อยากให้ลูกไปอยู่น้ำฝาก
ไอโฟนหก ไอโฟนหก
ฝากคนไทยไปไปเล่าที่สนามบินก็เลยเอากับช่วงนั้นก็บิ๊กยังไม่ตัดสินใจไปดอกก็จนจบมสามเนาะ เราไปแล้วที่นี่ก็บิ๊กก็พยายามสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือบิ๊กก็มีปัญหาเรื่องวีซ่าเพราะว่าเฮาบ่แม่นคนออกวีซ่า บิ๊กบิ๊กนี่เขาจะสู้ทุกอย่างมีคนจ้างไปเลี้ยงน้องแม่ก็บ่ได้ค่อยมีรายได้อีหยังเขาไม่เคยขอตังค์แม่นะบิ๊กไม่เคยเดือดร้อนเดือดร้อนแม่บ่เคยขอเงินแม่บิ๊กจะไปหาเก็บหมากไม้บิ๊กจะอ่าผู้หญิงไทยอ่าที่อยู่ที่นู่นเขาอาจจะไปทำงานกะนู่นกะนี่เขาจะฝากอ่ามามาดูน้องให้หน่อยสินะ มาดูน้องให้หน่อยจะไปทำงานสิสองสามชั่วโมงสิเขาก็จ้างเนาะ แล้วก็รับจ้างรีวิวสินค้าฟรีก็มี ฟรีจังไหน
เอามาให้กิน
ปลาร้ายี่ห้อหนึ่งคือเขายกแต่ว่าสินค้ารวมแล้วก็แพงเนาะบิ๊กเนาะน้ำหนักแล้วสินค้าก็ถือว่าเป็นราคาที่แพง
ใช่
เขาบ่ได้จ้างแบบให้เงินเด้ ฉันให้เธอไปแล้วเธอก็รีวิวของฉัน พวกเขาก็เลยเอาปลาแดงไปขายนะบิ๊กนะ <laughs> เอาแดงไปขายก็ขายได้นะขายหมด เออขายหมดอีหลี
ก็ ก็กินจนแบบ
เออ
เป็นโรคแบบ
จนบ้านไปปัว
กินจน
ไปหาหมอปีนึงทั้งปีแบบไปตาหาแต่หมอดิ
เพราะว่าอยากทำคลิป
ฝืนกิน
เออฟื้นกินแล้วก็จริงๆเขาก็ชอบเพชรเขากินกินกินจนว่าเป็นเพราะส่วนนี้ด้วยเพราะว่าเขากินอาหารบ่สุสุขากินแต่ของเผ็ดดิบนู่นนี่นั่น
เค็มรสจัด
เออแล้วก็บิ๊กป่วยยังมาตลอดแต่ว่าเขาก็ แล้วก็มาจุดจุดหนึ่งครอบครัวมีปัญหาครอบครัวมีปัญหา พอฝรั่งกับน้องมีปัญหากันมาตลอดไม่ใช่เพิ่งมีตอนตอนบิ๊กไปเด้มีมาตลอดแต่ว่าเขาพยายามสิว่าครอบครัวต้องอยู่อยู่ให้ได้จังซี่นะ ไล่จากบ้าน ไล่ข่อยบ่แม่นไล่ตะลูกกันเด้ไล่มุกข่อยเนี่ยจากบ้านอย่าเข้าใจว่าไล่ตะลูกข่อยเด้อ
เออ อดีตอดีตอืม
เอออดีตอันนี้เว้าเรื่องอดีตหิมะขาวๆนี่ว่าไม่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้านี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าบิ๊กกระสูมาตลอดก็คือว่าไปเก็บผลไม้รับจ้างรีวิวสินค้าเนาะก็มีหลายแบรนด์หลายแบรนด์ที่เขามาพวกเครื่องสำอางมีไหมมีเนาะเครื่องสำอาง
มีเยอะแยะ
จนมาว่าเอ้าบิ๊กพยายามจนว่า จนว่าอ่ามีค่าตัวนะบิ๊กใช่ไหมมีการจ่ายค่าตัว
ใช่ แล้วก็เริ่มไปอยากอยากร้องเพลง
อยากร้องเพลง
ตะกี้นี่ร้องเพลงแล้วก็อยากร้องเพลงกันในบ้านไลฟ์สดผู้เดียว บาดที่นี่ก็ไปหา
เสียงไรเรื่องไรเรื่อง
ไปหาขึ้นเวทีน้ำเขาคนนั้นผู้นี้อยู่เฮลซิงกิอยู่หยังกับเว้าไป
อือกับมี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 ดารามีนักร้องคือจังแม่บัวพันธุ์อ่ะก็ตัวอย่างนะแม่บัวพันธุ์ไปนี่มาบิ๊กก็ได้ไปนำเนาะไปก็
ใช่
ได้ค่าตัวนิดหน่อยมันบ่หรืองานไทยงานอ่าคือว่าอ่าประเภทนี้ไทยเกี่ยวกับวัฒนธรรมวันวัดอย่างสิ
งานวัด เออ
บิ๊กก็ไปซอยไปร่ำหรือไปลองสิแล้วร่วมกิจกรรมกับอ่าคนไทยบิ๊กไปไปไปทุกอย่างงานฟรีก็ไป งานจ้างก็ไปไปทุกงานที่เกี่ยวกับการแสดงเขามักด้านนี้ อืม ตอนตัดสินใจมากอะ
ตอนนั้นอ่ะแต่มาหลายครั้งแล้วเนาะเรื่องกลับบ้านเนี่ยมา
หลายครั้งแล้ว หลายครั้ง
นี่อันนี้อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่านี่คือแพรวอาจจะเสียมันมีคนแซวว่าอยากกลับมาบ้านยังมาบริษัทคือหนึ่งเหตุผลหลักคืออยากกลับหลายครั้งแล้วแต่
หลาย
ผู้นี้ห้าลีเขาอย่าเฝ้ากลับทออย่าเฝ้ากลับทอเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเออเพื่อน อืม
ว่าเพื่อนนี่คือเขาวางดีนั่นแหละ
เขาบังดี
อย่าเพิ่งกลับพอหลังคนนี้ก็คนไทยอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ
เออทำไมอืมอืม
สามเทื่อ แล้วก็อยู่คนเดียวมันแล้วมันอยู่คนเดียวไงมันก็คิดนั่นคิดโอ๊ยกลับดอกสินะ แล้วช่วงนั้นก็ทำหอมหมกฮวกก็มีคนมันคนมันเริ่มดังแล้วไง
ก็เริ่มเริ่มแล้วเอ้าจะอยู่ทำไม แล้ววีซ่าเขาถ้าเรียนจบก็ทำงานไม่ได้เพราะบิ๊กไม่มีวีซ่าแล้วจะอยู่ทำไมเรียนทำไมบิ๊กว่าแม่บิ๊กตัดสินใจสิกลับดอกบอตอนแรกก็สิสิกลับแล้วก็ว่าบอ
บ่กลับแล้ว
จนว่าเทื่อที่สามจังกลับ อืม ก็นี่แหละ
สามเทื่อเทื่อแรกก็บ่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  จะกลับมาแล้วก็ย่านน้ำเนี่ยเสียงเนาะก็เลย
เสี่ยงบ่ฮู้ว่ามันอีหยังแม่ก็ถามไปแล้วสิไปเฮ็ดอีหยัง
คิดแล้วคิดอีก
ก็มีอะไรทำอยู่นั่นแหละไปหาร้องเพลงก็เว้าจังซี่นะก็ก็เว้าอยู่บ่แม่นบ่เว้า
เพราะว่าตอนนั้นคุยกับเพิ่นว่าเธอบ่ต้องย้านดอกเธอมานั่นผู้อื่นตรงแนวเฮ็ดเพราะว่าเธอมีความสามารถอยู่แล้วเธอไลฟ์สดอยู่แถวนี้แฮ่งมีแต่หม้องเป็นแต่ไลฟ์สดอยู่พุ่นเธอก็มีแต่ห้องเก่าของเธอแล้วก็ไปถ่ายอยู่หันอยู่นี่แต่ว่าถามว่าเมืองไทยนั่นมันเยอะมันหลายอย่างที่เธอจะทำเพิ่นก็เลยมีความมั่นใจมากขึ้น
ใช่แต่ก็ แต่ก็ต้องขอบคุณฟินประเทศฟินแลนด์เพราะว่า
แม่น
ฟินแลนด์ทำให้เป็นเพื่อนฟินแลนด์เนาะเกิดจากการทำคลิปนั่นนี่นั่นนั่นนั่น ดีไม่ดีก็คือสิ่ง
ทางโรงเรียนเขาก็ดีนำเนาะบิ๊กเนาะ
ดีทุกอย่างช่วยเหลือ
ขนาดว่ามีว่ามีวีซ่าอีหยังเขาก็บิ๊กมีสิทธิ์เท่าเทียมกับทุกคนในฟินแลนด์แต่ไม่มีวีซ่ามีอย่างเดียว
แมน นี่แหละคือสิ่งหลักที่
มันมันอยู่ไม่ได้ไง
ทำให้เราไม่อยาก
อืม
เอาฐานะถ้าเกิดวาสนาคือได้วิสาปกตินี่ไม่เป็นอย่างนี้นะจะเป็นอีกแบบนึงจะเป็นใช้ชีวิตแบบคนไทยในฟินแลนด์ทำงานปกติไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าอันนี้คือวาสนาพามาคือเพื่อนมาให้วีซ่าเพื่อนให้เข้าไปทดสอบชีวิตอย่างก่อนแล้วเพื่อนไงขึ้นมาคือเก่า
แม่
นี่แหละ
บ่โดนเลย
โอเคพี่น้อง
เออคลิปหน้ายัง
เอาไว้ อย่าคลิปหนาอยู่นี่โดนอยู่
อยากฮู้หยังกับพิมพ์มาค่ะ
อยู่นี่โดนยุ่ยๆจะอยู่ให้มันมันเจ้าด่าข่อยบ่เราจังสิเศร้า
แล้วก็รอติดตามว่า
อืม
เราจะขอวีซ่าประเทศฟินแลนด์ผ่านหรือไม่ผ่านเราต้องมาลุ้นอีกนะจ๊ะคอนเทนต์ของเรารอรู้กันว่านาริตะผู้บ้านฟินแลนด์แพรวพราวจะขอวีซ่าไปฟินแลนด์อย่างไรอะไรยังไงต้องรอติดตามพี่น้องนะครับผมมกราหิมะตกพอดีเว้ยลูกข่อย
อ่า จะได้ไปฟินแลนด์ไหม จ้ะ
เอ้าถ้าเกิดบ่มีหิมะเด้เฮ็ดจั่งใด
สิมากกว่า มันมีอยู่แล้วแหละปีไหนมกราไม่มี
อ๋อถ้าเกิดมันไม่มีล่ะ
โอ้บ่มีก็ดีแม่
ก็ไปสามปีก็มีทุกปีนะแม่มกราน่ะ
ใครอยากฮู้อีกเขาหยังกับพิมพ์มาพี่น้องจะได้มาอัดคลิปให้ฟังอีกนะคะโอเค
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามทุกการคอมเมนต์นะจ๊ะ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ